สเปนในปี หนึ่งพันแปดสิบ หลังกำเนิดพระเยซู นี่คือแผ่นดินที่แตกแยกด้วยสงคราม ระหว่างชาวคริสเตียนและชาวมัวร์ บาทหลวงผู้หนึ่งกำลังวิงวอนต่อพระเจ้า ได้โปรดส่งคนมาช่วยเหลือพวกเขาด้วย เพราะตอนนี้ศัตรูได้ทำลายบ้านเมืองของพวกเขา จนเหลือแต่ซากบ้านเมือง ผู้คนถูกทิ้งให้บาดเจ็บ และขณะที่บาทหลวงกำลังสิ้นหวังอยู่นั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาช่วยบาทหลวง เขามาพยุงบาทหลวงให้ยืนขึ้น โดยชายคนนี้เขามีชื่อว่าลอดริโกเขาได้เข้ามาช่วยเหลือบาทหลวงแบกกางเขน แล้วก็พาบาทหลวงไปที่กลางหมู่บ้าน ที่นั่นมีนักรบแขกมัวมุสลิมถูกจับตัวไว้ได้ ด้วยกองทัพของชาวคริสเตียน ลอริโก้กล่าวกับหลวงพ่อไปว่า เขาเสียใจที่มาช่วยหมู่บ้านไว้ไม่ทัน แต่เขาสามารถจับตัวหัวหน้าของพวกมันที่มาโจมตีหมู่บ้านไว้ได้ ซึ่งลอริโก้กำลังจะเดินทางไปแต่งงานที่เมืองหลวง แต่ว่าผ่านมาทางนี้พอดี และเจอเข้ากับกองทัพแขกมัวที่เข้าปล้นหมู่บ้าน ลอริโก้ก็เลยตัดสินใจจะกลับบ้าน ส่วนเรื่องแต่งงานของเขาก็ต้องเลื่อนไปก่อน เขานำเชลยชาวมุสลิมกลับไปกับเขาด้วย ซึ่งพอกลับไปถึงเมืองวิวาบ้านของเขา ก็มีชาวคริสเตียนจำนวนมากที่โกรธแค้นแขกมัว มาดักรอจะจัดการเชลยพวกนี้ พ่อของลอริโก้ที่มารับลูกชายก็บอกให้ชาวบ้านหยุดก่อน แล้วพ่อของลอริโก้ก็ถามไปว่าไปแต่งงานแล้วไหนเจ้าสาว แล้วที่กลับมาด้วยนี่คืออะไร ของขวัญแต่งงานหรือยังไง ลอริโก้จึงบอกพ่อไปว่าเชลยพวกนี้เขายกให้พ่อเป็นคนจัดการ แต่พ่อก็ปฏิเสธให้ลอริโก้จัดการ เพราะเขาเป็นคนจับพวกมันมาได้ ส่วนชาวบ้านก็บอกให้แขวนคอซะ ส่วนแม่ทัพแขกมัวก็บอกว่าอยากฆ่าก็ฆ่าเขาเลย เขาพร้อมที่ตายอยู่แล้ว แต่ชาวมุสลิมจะกลับมาแก้แค้น แล้วพวกเจ้าจะต้องพบกับความตายอันน่าสยดสยอง แล้วก็มีทหารม้ากองหนึ่งขี่ม้าเข้ามาหาลอริโก้ ผู้นำกองทหารก็คือออโดเนส ออโดเนสเขาได้ทราบข่าวเรื่องที่ลอริโก้จับตัวพวกทหารแขกมัวมาได้ ออโดเนสจะพาตัวเชลยไปให้กับกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ทำการแขวนคอที่เมืองหลวง แต่ลอริโก้ก็บอกไปว่าเขาจะไม่ตัวเชลยกับออโดเนส ออโดเนสก็บอกว่าได้ ถ้าลอริโก้จะแขวนคอเชลยที่นี่ กษัตริย์ก็คงไม่ว่าอะไร เพราะว่าจะตายที่นี่ก็มีค่าเท่ากัน แต่ว่าลอริโก้กลับบอกไปว่าเขาจะไม่ฆ่าเชลยพวกนี้ การฆ่ากันไปกันมาไม่จบสิ้น จะทำให้ประชาชนต้องอยู่กันอย่างหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่าวันไหนพวกมุสลิมจะกลับมาแก้แค้น ลอริโก้ไม่อยากจะเห็นการสูญเสียอีกแล้ว ออโดเนสได้ยินอย่างนั้นก็เตือนเขาไปว่าการทำแบบนี้มันถือว่าเป็นกบฏ แต่ลอริโก้ก็ไม่ฟังและเดินไปหาเชลยที่เป็นผู้นำของแขกมัว เขาบอกให้ผู้นำแขกมัวและให้สาบานว่าจะไม่โจมตีเมืองของกษัตริย์ฟอร์นิดานอีก ซึ่งผู้นำคนนั้นก็รับปากเขาจะไม่โจมตี ลอริโก้จึงเอามีดมาตัดเชือกเพื่อปล่อยให้ผู้นำแขกมัวไปพร้อมทหารของเขา และการทำแบบนี้ของลอริโก้นั้นมันก็ทำให้ชาวบ้านต่างพากันไม่พอใจเพราะพวกเขานั้นเคยถูกพวกแขกมัวบุกเผาทำลายบ้านเมืองแม้ชีวิตคนที่พวกเขารักมันจึงเกิดความแค้นที่ไม่อาจจะให้อภัยพวกแขกมัวได้แต่ลอริโก้เขาก็ไม่คิดอย่างนั้นเขามองถึงอนาคตที่มันจะเกิดสงครามขึ้นครั้งใหญ่และมันจะทำให้ชาวบ้านพวกนี้ต้องตายในสนามรบก็เป็นได้สำหรับลอริโก้เขามองว่าเขาทำถูกแล้ว ส่วนผู้นำแขกมัวก็บอกว่าพวกเขานั้นมีคำเรียกนักรบผู้มีวิสัยทัศน์และความกล้าหาญว่า El cid แต่เขาก็ขอยกฉายานี้ให้กับลอริโก้ผู้นำแขกมัวบอกว่าเขาชื่อมูตามีนเป็นผู้นำของเมืองสลากูซาเขาขอสัญญาว่าจะมอบมิตรภาพให้กับลอริโก้และกษัตริย์เฟอร์นิดานหากเขาผิดคำสาบานขอให้เขาไม่ตายดีส่วนเชลยอีกคนก็คืออันคาเดอร์เจ้าเมืองวาเลนเซียเขาก็รับปากเหมือนกันลอริโก้จึงทำการปล่อยตัวพวกเขาซึ่งออโดเนสที่เห็นอย่างนั้นเขาก็บอกกับลอริโก้ไปว่าเจ้าทำแบบนี้ก็หมายความว่าเจ้ามีความผิดฐานกบฏแล้วก็ให้ลอริโก้ไปพบกับกษัตริย์ที่เมืองหลวงเพื่อรับการตัดสินโทษแล้วออโดเนสก็ขี่ม้ากลับไปในทันที ตัดฉากมายังเมืองหลวงออโดเนสรีบควบม้าและเข้ามาแจ้งเรื่องของลอริโก้ต่ออัศวินคู่บัลลังก์ของกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเขากอเมสออโดเนสได้เล่าทุกอย่างให้เขากอเมสฟังและลอริโก้ก็ได้กลายไปเป็นกบฏไปแล้วซึ่งเขากอเมสเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าจีเมนและเธอก็คือคนรักของลอริโก้นั่นเองคนที่ลอริโก้จะมาแต่งงานด้วยจีเมนกำลังรอการมาถึงของลอริโก้คนรักของเธอเพื่อทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันแล้วพ่อของเธอก็เข้ามาบอกว่าจะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นและจีเนนจะต้องเลิกกับลอริโก้โดยที่พ่อไม่ได้บอกเหตุผลเลยว่าทำไมทั้งคู่จะแต่งงานกันไม่ได้จีเมนรักพ่อของเธอมากแต่ว่าเธอก็รักลอริโก้มากเหมือนกันเธอคิดว่าเรื่องนี้พ่อไม่มีเหตุผลที่จะมาห้ามทั้งคู่ไม่ให้รักกันโดยที่เธอไม่เข้าใจพ่อที่ทำแบบนี้เธอก็เดินหนีออกไปจากห้องไปในทันทีพอออกมานอกห้องเธอก็ได้เจอกับออโดเนสจริงๆแล้วออโดเนสเขาแอบชอบจีเมนมาโดยตลอดแต่เธอไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าเพื่อนจีเมนจึงถามออโดเนสไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับลอริโกออโดเนสจึงเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ลอริโกเป็นกบฏแล้วก็บอกให้จีเนนนั้นเลิกกับลอริโกซะแล้วมาคบกับเขาแทนแต่จีเมนเธอก็ไม่เชื่อและก็ไม่คิดว่าลอริโกจะทำแบบนั้นได้ด้วยลอริโกเขาเป็นคนรักแผ่นดินซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์เฟอร์ดินานด์อย่างมากลอริโกไม่คิดทำแบบนั้นแน่ หลังจากนั้นเขากอเมสและออเดียเนสก็ได้เอาเรื่องนี้ไปทูลให้กษัตริย์เฟอร์ดินานด์จนทำให้กษัตริย์ได้เรียกลอริโกเพื่อมาสอบหาความจริงว่ามันจริงเท็จแค่ไหนกันจนหลายวันต่อมาพ่อของลอริโกได้เดินทางมาเพื่อพิจารณาคดีที่ลอริโกเป็นกบฏพิจารณาคดีต่อกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ลอริโกต้องรออยู่อีกห้องโดยเขาไม่ได้เข้ามารอคำพิจารณาโทษจีเมนที่รู้ข่าวเธอก็รีบเข้ามาหาลอริโกทั้งสองเข้ากอดกันจีเมนถามลอริโกเรื่องที่ลอริโกได้ปล่อยตัวเชลยไป ลอริโก้ก็บอกว่าเขาทำเพราะว่าเขาอยากยุติการฆ่าฟันระหว่างชาวคริสต์และชาวมุสลิมเขาอยากจะให้ทุกชีวิตได้อยู่อย่างสงบสุขส่วนทางด้านท้องพระโรงที่กำลังทำการพิจารณาคดีเขากอเมสพ่อของจีเมนก็กำลังกล่าวหาโทษว่าลอริโก้นั้นเป็นกบฏซึ่งดอนดิเอโกพ่อของลอริโก้ขุนนางแห่งเมืองวีว่าก็บอกว่าเขากอเมสนั้นโกหกและตะโกนเสียงดังว่าเขากอเมสโกหกทำให้เขากอเมสนั้นโกรธมากที่กล้าตะคอกใส่หน้าของเขาเขากอเมสจึงใช้ถุงมือตบไปที่หน้าเพื่อเป็นการท้าดวลการพิจารณาคดีจึงต้องหยุดลงแค่นี้ก่อน แล้วในคืนนั้นลอริโก้ก็ไปหาเขากอเมสที่ห้องนอนของเขากอเมสลอริโก้มาขอร้องให้เขากอเมสนั้นไปขอโทษพ่อของเขาเพื่อมอบเกียรติให้พ่อของเขาด้วยแต่ว่าเขากอเมสก็บอกชัดเจนว่าไม่เขาจะไม่ขอโทษเด็ดขาดด้วยเหตุนี้ลอริโก้จึงทำการท้าดวลกับเขากอเมสแทนพ่อของเขาเขากอเมสรับคำท้าทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กันด้วยที่เขากอเมสไปถึงอัศวินแชมป์ของกษัตริย์เฟอร์ดินานด์เขาจึงมั่นใจว่าจะสามารถชนะลอริโก้ได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่ทว่าตัวเองนั้นไม่ได้หนุ่มเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วและนั้นก็ทำให้เขากอเมสได้พ่ายแพ้แก่ลอริโก้จนเขานั้นถูกสังหารในที่สุดจีเมนที่ได้เห็นการตายของพ่อเธอรู้สึกโกรธลอริโก้ไปอย่างมากด้วยความรักที่มีให้ลอริโก้มันได้กลายมาเป็นความแค้นเธอสาบานว่าจะแก้แค้นลอริโก้ให้ได้และนี่ก็เป็นจุดจบความรักของเธอที่มีต่อลอริโก้ แล้วในเวลาต่อมากษัตริย์ลาเมโลแห่งอารากอนก็ได้เข้ามาหากษัตริย์เฟอร์ดินานด์เพื่อทวงดินแดนเมืองคาลาฮอลาโดยสองกษัตริย์ไม่มีทางออกที่ดีถ้าจะทำสงครามกันมันก็ต้องล้มตายกันอีกสองฝ่ายกษัตริย์ลามิโลจึงได้ท้ากษัตริย์เฟอร์ดินานด์ให้ส่งคนมาทำการประลองกันถ้าฝั่งไหนชนะฝั่งนั้นก็ได้ครองคาลาฮอลาซึ่งที่กษัตริย์ลามิโลมาท้าในตอนนี้ก็เพราะว่าเขากอเมสแชมป์คู่บัลลังก์คนปัจจุบันของกษัตริย์เฟอร์ดินานด์นั้นเพิ่งโดนลอริโก้สังหารไปทำให้ตอนนี้กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ไม่มีคนเก่งจะไปทำการท้าประลองลอริโก้เห็นว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นก็เพราะเขาเองเขาจึงขออาสาไปทำการประลองแต่กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ก็ไม่อนุญาตก็เพราะว่าลอริโก้นั้นไม่เคยมีประสบการณ์ในการประลองมาก่อนแต่ว่าลอริโก้ก็บอกว่าตัวเขาเองนั้นสามารถเอาชนะเขากอเมสได้ในการดวลมันก็แสดงได้ว่าเขาเก่งกว่าเขากอเมสแชมป์คู่บัลลังก์คนเดิมแต่ก็เหมาะที่จะทำหน้าที่นี้ เจ้าชายอันฟองโซลูกชายคนรองของกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ก็บอกกับพ่อว่าลอริโก้อาจจะขี้โกงก็ได้ตอนท้าดวลก็เป็นได้แต่ว่าเจ้าชายซานโชพี่คนโตก็บอกว่าเขารู้จักลอริโก้มาตั้งแต่ยังเด็กลอริโก้ไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่ที่ชนะมาได้ก็แสดงว่ามีฝีมือจริงๆกษัตริย์จึงเริ่มคิดมันอาจจะเป็นเพราะฝีมือของลอริโก้ก็เป็นได้สุดท้ายแล้วกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ก็ให้ลอริโก้เป็นตัวแทนท้าทำการประลองเพื่อเมืองคาลาฮอลาแล้วการประลองก็ได้ถูกจัดขึ้นโดยกติกามีอยู่ว่าเป็นการท้าประลองแบบไม่มีการยอมแพ้ให้สู้กันจนถึงตายโดยนักสู้ที่มาจากอารากอนก็คือดอนมาตินยอดฝีมือของอารากอนผู้ชนะการดวลมาแล้วถึงเจ็ดครั้ง และแล้วการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นทั้งสองฝั่งควบม้าพุ่งทวนเข้าหากันการปะทะกันรอบแรกก็ยังไม่มีใครเป็นอะไรยังเสมอกันอยู่รอบสองและรอบสามผ่านไปทั้งสองคนก็ยังอยู่บนหลังม้าจนรอบที่สี่ทั้งคู่ควบม้าเข้าหากันอย่างรวดเร็วและรอบนี้ลอริโก้ก็โดนเขาซัดเต็มๆจนเขาในตกจากหลังม้าซึ่งดอนมาตินก็เข้าจะมาซ้ำเพื่อจะเอาให้ถึงตายลอริโก้ก็โดนเล่นงานจนคนในสนามต่างคิดว่าลอริโก้ต้องโดนฆ่าตายแน่แต่ลอริโก้ก็ใช้โอกาสจัดการดอนมาตินจนตกจากหลังม้ามาได้ทั้งสองดวลดาบกันบนพื้นต่อต่างฝ่ายก็ต่างต่อสู้เพื่อต้องการชีวิตของคู่ต่อสู้แต่สุดท้ายลอริโก้ก็ได้โอกาสฟันเข้าที่หลังของดอนมาตินและจัดการแทงซ้ำไปอีกจนเขานั้นถึงแก่ความตายลอริโก้เป็นฝ่ายชนะมาได้กษัตริย์เฟอร์นิดานจึงได้ของคาลาฮอล่าตามกฎที่ตกลงกันไว้ซึ่งจากการที่กษัตริย์เฟอร์นิดานนั้นได้เห็นความกล้าหาญและเสี่ยงตายเพื่อชาติของลอริโก้กษัตริย์เฟอร์นิดานจึงตัดสินโทษที่เขายังมีความผิดเรื่องการก่อกบฏต่อไปลอริโก้ไม่มีความผิดฐานก่อกบฏเพราะว่าถ้าเขานั้นเป็นกบฏจริงๆคงไม่มารับอาสาดวลเพื่อชาติแบบนี้และก็ได้แต่งตั้งให้ลอริโก้นั้นเป็นแชมป์อัศวินคู่บัลลังก์คนใหม่ จากนั้นลอริโก้ก็ได้รับภารกิจแรกในตำแหน่งใหม่นั่นก็คือคุ้มกันเจ้าชายซานโชไปทำภารกิจต่างเมืองโดยลอริโก้เป็นห่วงจีเมนที่สูญเสียพ่อไปเขาจึงทูลขอกษัตริย์ไปว่าหากเขากลับมาจากงานนี้ได้ขอให้เขานั้นได้แต่งงานกับจีเมนคนรักของเขาเพื่อเป็นการดูแลนางที่ต้องเสียพ่อไปเพราะเขาซึ่งกษัตริย์ไม่ได้ขัดอะไรและอนุญาตตามนั้น แต่ว่าทางจีเมนนั้นตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิมแล้วจากความรักที่มีมากมันได้กลายมาเป็นความเกลียดชังถึงขั้นอยากจะให้ลอริโก้ได้ตายเธอต้องการจะล้างแค้นเพื่อพ่อของเธอเองจีเมนเธอจึงตัดสินใจแอบไปตกลงกับออโดเนสเธอบอกให้ออโดเนสนั้นฆ่าลอริโก้ให้ได้ถ้าทำสำเร็จเธอจะยอมแต่งงานกับออโดเนสซึ่งออโดเนสเขาก็รักจีเมนและอยากแต่งงานกับเธออยู่แล้วทำให้ออโดเนสนั้นเขาตอบตกลงในทันทีเขาจะทำงานนี้ให้สำเร็จแล้วขบวนขององค์ชายก็ได้เริ่มขึ้นพวกเขาเดินทางผ่านหุบเขาผ่านโขดหินและเริ่มรู้สึกได้ว่ากำลังมีอะไรซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินพอหลังจากนั้นไม่นานกลับมีกลุ่มคนได้บุกเข้าโจมตีพวกเขาพวกมันคือกลุ่มของออโดเนสเป้าหมายที่แท้จริงก็คือลอริโก ขบวนของพวกเขากำลังย่ำแย่อย่างหนักแต่สู้ต่อไปก็คงได้ตายกันหมดแน่แต่ก็มีคนยกกองทัพมาช่วยได้ทันและคนที่มาช่วยก็คือมูตามีนจากเมืองซาลากูซาคนที่ลอริโกเคยปล่อยตัวไปกองทัพของมูตามีนสามารถขับไล่พวกมันไปได้และก็รู้ว่าออโดเนสเป็นคนบงการเรื่องนี้และสามารถจับตัวออโดเนสมาได้ลอริโก้ขอบคุณมูตามีนที่มาช่วยได้ถูกเวลามูตามีนก็บอกว่าเพื่อสหายแล้วเขายินดีส่วนออโดเนสที่จับตัวมาได้เขาก็บอกความจริงไปว่าจีเมนคนรักของลอริโกได้สัญญาว่าถ้าฆ่าลอริโกได้เธอจะยอมแต่งงานกับเขาลอริโกได้ยินแบบนั้นเขาก็โกรธเป็นอย่างมากและพุ่งเข้ามาดึงออโดเนสตกมาจากหลังม้าแล้วจะฟันเพื่อจะฆ่าเขาทิ้งเจ้าชายชานโซที่เห็นอย่างนั้นก็บอกว่าเอาเลยฆ่ามันให้ได้ฆ่าคนทรยศนี้ซะแต่ว่าลอริโกก็หยุดแล้วก็บอกให้ปล่อยออโดเนสไปเขาบอกและสอนเจ้าชายซานโชว่าจะเป็นกษัตริย์ต้องรู้จักเมตตา และภารกิจการเดินทางของพวกเขาก็สำเร็จลง ลอริโกกลับมาแต่งงานกับจีเมนตามที่เขาเคยขอกับกษัตริย์เอาไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ราบรื่นรักกันเหมือนเก่าจีเมนเย็นชาทำเหมือนลอริโกไม่อยู่ในสายตาของเธอโดยลอริโกเขาเข้าใจความรู้สึกดีที่ต้องมาแต่งงานกับคนที่ฆ่าพ่อของตัวเองลอริโกก็สัญญาว่าเขาจะไม่แตะต้องตัวนางจนกว่านางจะเต็มใจแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมหลังจากนั้นจีเมนก็ตัดสินใจแยกไปอยู่คนเดียวที่สำนักชีเพื่อทำให้จิตใจของตัวเองสงบลง และในเวลาต่อมากษัตริย์เฟอร์นินานก็ได้สิ้นพระชนม์ลงแต่ว่าก่อนตายกษัตริย์ตัดสินใจแบ่งดินออกเป็นสามส่วนให้กับลูกทั้งสามคนได้ปกครองเจ้าชายซานโชได้ครองแคตติสเจ้าชายอันฟองโซได้ครองลีออนส่วนเจ้าหญิงเออร์ลากาน้องสาวคนเล็กได้ครองคลาฮอลาและนั่นคือปัญหาที่ตามมาของลูกทั้งสามคนโดยเจ้าชายซานโชเป็นพี่คนโตเป็นองค์รัชทายาทเขาขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพ่อแต่กลับไม่ได้ปกครองเมืองทั้งหมดทำให้เจ้าชายซานโชก็ไม่ยอมเขาจะต้องปกครองดินแดนทั้งหมดต่อจากพ่อตามสิทธิรัชทายาทของเขาเพราะว่าประเทศจะแบ่งแบบนี้ไม่ได้ส่วนทางด้านเจ้าชายอันฟองโซก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าพ่อได้มอบดินแดนให้กับเขาแล้วและนั่นทำให้สองพี่น้องเริ่มบากหมางใจกันจนทำให้อองฟองโซตัดสินใจชักมีดมาเพื่อจะฆ่าพี่ชายของตัวเองเพื่อจะได้มาเป็นกษัตริย์ซะเองแต่ว่าซานโชสามารถเอาชนะอันฟองโซมาได้และสั่งให้จับตัวอันฟองโซไปขังที่คุกที่เมืองซามูลาและความเป็นพี่น้องของทั้งคู่นั้นก็ได้จบลงและในระหว่างที่ทหารกำลังนำตัวของเจ้าชายอันฟองโซไปที่เมืองซามูลาลอริโกผู้ได้ปฏิญาณตนเอาไว้ว่าจะปกป้องลูกๆของทุกคนของกษัตริย์เฟอร์นิดานเขาก็ได้บุกเข้ามาช่วยเจ้าชายอันฟองโซและสามารถจัดการทหารคุ้มกันได้ทั้งหมดเจ้าชายอันฟองโซปลอดภัยจากนั้นก็พาเจ้าชายไปอยู่กับเจ้าหญิงออลากาที่เมืองคาลาฮอลาเพื่อเป็นที่หลบซ่อนตัวและหลังจากนั้นเจ้าชายซานโชก็ได้ทราบข่าวเขาก็ยกกองทัพมาที่คาลาฮอลาสั่งให้น้องสาวส่งตัวอันฟองโซมาให้กับเขาไม่เช่นนั้นเขาจะบุกเข้าโจมตีเมือง เจ้าหญิงจึงได้ไปขอให้ลอดริโกช่วยพวกเธอรบกับซานโชแต่ว่าลอริโกก็ทำไม่ได้เพราะว่าเขาได้สาบานปกป้องลูกทุกคนของกษัตริย์ฟอร์นิดานเขาไม่สามารถช่วยอีกฝั่งเพื่อทำร้ายอีกฝั่งได้ดูเหมือนว่าทั้งคู่เริ่มไม่มีความหวังที่จะชนะซานโชได้ทำให้มีลอริโกในการนำกองทัพ แล้วก็มีขุนนางเก่าแก่ที่เคยรับใช้กษัตริย์ฟอร์นิดานเขามีชื่อว่าดอฟอร์ดเขาได้เข้ามาหาเจ้าหญิงและเขาเสนอตัวจะไปลอบสังหารเจ้าชายซานโชเพื่อให้อันฟองโซได้เป็นกษัตริย์ซึ่งเจ้าหญิงก็ตอบตกลงเพราะเธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าไม่ฆ่าพี่ชายคนนี้เธอและอันฟองโซก็คงถูกฆ่าตายแน่ดอฟอร์ดก็เริ่มแผนการเขาได้ออกไปพบกับเจ้าชายซานโชและก็บอกไปว่าเขารู้จักทางลับที่จะสามารถเข้าปราสาทคาลาฮอล่าได้ซานโชก็ถามเหตุผลไปว่าทำไมต้องมาช่วยเขาด้วยดอฟอร์ดก็แซงบอกว่าเขานั้นไม่ต้องการเห็นสงครามกลางเมืองอยากให้เรื่องบาดหมางในครั้งนี้ได้จบลงโดยเร็วซานโชจึงยินดีจะรับความช่วยเหลือจากดอฟอร์ดและก็บอกให้ดอฟอร์ดพาเขาไปดูดอฟอร์ดพาซานโชไปดูทางลับที่ปราสาทคาลาฮอล่าพอมาถึงใกล้กับประตูลับดอฟอร์ดก็ชักมีดออกมาแล้วก็แทงซานโชทันที แล้วตัวเองก็วิ่งหนีเข้าไปในประตูลับแต่ว่าลอริโกที่เห็นพอดีเขาก็เปิดประตูลับออกมาแล้วก็ฆ่าดอฟอร์ดตายลอริโกจึงรีบวิ่งไปดูอาการของเจ้าชายซานโชแต่สุดท้ายเจ้าชายซานโชก็ไม่รอด จากการที่เจ้าชายซานโชนั้นได้ตายไปทำให้อันฟองโซได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ตามธรรมเนียมในงานราชาภิเษกแต่งตั้งเจ้าชายอันฟองโซมาเป็นกษัตริย์ทุกคนล้วนคุกเข่าให้กับกษัตริย์คนใหม่ยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือลอริโกเขาได้กล่าวกับทุกคนไปว่าเขาจะไม่ยอมรับกษัตริย์ที่มาจากการฆ่าพี่น้องของตัวเองด้วยเขาคิดว่าเจ้าชายอันฟองโซต้องอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเจ้าชายซานโชแน่นอนลอริโกบอกให้กษัตริย์อันฟองโซสาบานต่อพระคัมภีร์ไบเบิลว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารเจ้าชายซานโชอันฟองโซที่ได้ยินคำกล่าวหานี้เขาก็โกรธเป็นอย่างมากที่ลอริโกหยามเกียรติเขาต่อหน้าทุกคนซึ่งที่จริงแล้วอันฟองโซก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าคนที่สั่งการแล้วก็วางแผนทั้งหมดนั่นก็คือเจ้าหญิงออลากากษัตริย์อันฟองโซยอมสาบานต่อพระคัมภีร์ไบเบิลต่อหน้าทุกคนว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารเจ้าชายซานโชเมื่ออันฟองโซสาบานเสร็จแล้วลอริโกก็คุกเข่ายอมรับอันฟองโซเป็นกษัตริย์และสาบานว่าจะภักดีต่อกษัตริย์คนใหม่แต่ว่าอันฟองโซนั้นก็ไม่รับเพราะว่าลอริโกได้ทำให้เขานั้นต้องอับอายต่อหน้าทุกคนและยังกล่าวหาเขาว่ารู้เรื่องการลอบสังหารครั้งนี้อีกด้วยจากการที่ลอริโกได้หมิ่นเกียรติกษัตริย์ขนาดนี้ทำให้เขานั้นโดนเนรเทศออกจากอาณาจักรไปเพียงลำพังจีเมนซึ่งตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ายังรักลอริโกอยู่เธอก็ตามลอริโกไปและก็บอกว่าเธออภัยให้กับลอริโกแล้วและจะขอไปสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันซึ่งลอริโกก็ยินดีอย่างมากถึงจะเสียตำแหน่งไปแต่ว่าก็ได้คนรักกลับคืนมาก็ยังดีหลังจากโดนเนรเทศลอริโกก็ไปอยู่ที่อาณาจักรซาลากูซาของมูตามินสหายที่เขาเคยปล่อยตัวไปเขาได้ใช้ชีวิตสร้างครอบครัวอยู่กับจีเมนจนทั้งคู่มีลูกสาวฝาแฝดสองคนโดยระหว่างนี้เขาก็ทำงานเป็นทหารรับจ้างรบให้กับอาณาจักรซาลากูซาเขาร่วมกับสหายของเขาอย่างมูตามินแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปีเบนยูซุฟผู้นำของชาวมุสลิมในคาบสมุทรไอบีเรียเขามีความคิดจะบุกขับไล่ชาวคริสต์ออกไปจากดินแดนสเปนเพื่อยึดครองให้สเปนทั้งหมดเป็นชาวมุสลิมตามเดิมเขาได้รับการสมานพิพักษ์จากกษัตริย์อันคาเดอร์แห่งวาเลนเซียซึ่งเขาจะใช้วาเลนเซียแห่งนี้ยกเป็นฐานยกพลขึ้นบกของกองทัพมุสลิมจากแอฟริกาเพื่อบุกยึดครองดินแดนสเปนทางตอนเหนือกษัตริย์อันฟองโซจึงรีบเรียกตัวลอริโกกลับมาเพื่อช่วยกันป้องกันการลุกลามของเบนยูซุฟลอริโกก็ตอบรับคำขอร้องกษัตริย์อันฟองโซกษัตริย์อันฟองโซได้บอกว่าเขาจะไปรบกับเบนยูซุฟแต่ว่าลอริโกก็บอกว่าควรจะไปโจมตีเพื่อยึดเมืองวาเลนเซียมาก่อนเพื่อยึดเป็นฐานที่มั่นแล้วเขาก็ได้พามูตามีนจากเมืองซาลากุสตาเข้ามาลอริโกบอกไปว่าตอนนี้เขาได้จับมือกับพันธมิตรกับมูตามีนซึ่งตั้งตัวเป็นศัตรูกับเบนยูซุฟเพื่อจะเข้าโจมตีวาเลนเซียแต่ว่ากษัตริย์อันฟองโซนั้นไม่เห็นด้วยเขาไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากชาวมุสลิมเด็ดขาดแล้วก็ยืนยันจะไปรบกับเบนยูซุฟโดยไม่มีลอริโก ลอริโกจึงตัดสินใจแยกไปทำตามแผนของตัวเองโดยไม่ได้ขึ้นตรงต่อกษัตริย์อัลฟองโซเขาทำเพื่อปกป้องบ้านเมืองลอริโกจะบุกโจมตีผู้ยึดวาเลนเซียลอริโกได้พากองทัพชาวคริสต์ที่ยินดีติดตามเขาไปรวมทัพกับทัพของมูตามีนทำการล้อมเมืองวาเลนเซียเอาไว้ส่วนทางด้านกษัตริย์อัลฟองโซที่ไปรบกับเบนยูซุฟโดยเขามั่นใจในทัพของตัวเองจนไม่สนคำแนะนำของลอริโกและนั่นก็ทำให้เขานั้นต้องแพ้กลับมากษัตริย์อัลฟองโซที่รอดตายมาได้เขาได้บุกไปที่พักของเมียและลูกของลอริโกอัลฟองโซโทษว่าที่เขาต้องแพ้นั้นเพราะว่าลอริโกไม่ยอมช่วยเขารบเขาจึงสั่งให้จับตัวเมียและลูกของลอริโกไปขังในคุกใต้ดินลอริโกได้ทราบข่าวว่าลูกเมียโดนกษัตริย์อัลฟองโซนั้นจับตัวไปเขาจึงตัดสินใจแยกตัวออกมาจากทัพพันธมิตรเพื่อไปช่วยเมียและก็ลูกของเขาเพราะชีวิตนี้ลูกและเมียของเขานั้นสำคัญที่สุด และในเวลาเดียวกันทางด้านจีเมนและลูลูก็ถูกจับตัวขังคุกเอาไว้ออโดเนสชายที่เคยมีเรื่องกับลอริโกมาก่อนก็ได้เข้ามาเยี่ยมจีเมนเขาได้เล่าให้กับจีเมนฟังว่ากษัตริย์อัลฟองโซบอกว่าจะไม่ปล่อยตัวจีเมนจนกว่าลอริโกจะยอมมามอบตัวจีเมนจึงขอร้องให้ออโดเนสพาเธอกับลูกๆหนีไปโดยที่ออโดเนสเคยถูกช่วยชีวิตจากลอริโกมาก่อนและเขาเองก็รู้สึกว่ากษัตริย์อัลฟองโซได้ทำเกินไปที่จับตัวผู้หญิงและเด็กมาเป็นตัวประกันเขาจึงตัดสินใจพาจีเมนและลูกๆหนีไปพร้อมกับนำทหารไปช่วยลอริโกรบที่วาเลนเซียลอริโกที่เห็นลูกเมียปลอดภัยแล้วเขาจึงกลับไปทำการโจมตีวาเลนเซียต่อและตอนนี้กองทัพเรือของเบนยูซุฟก็ใกล้เข้ามาถึงวาเลนเซียแล้วพวกเขาจะต้องรีบยึดเมืองวาเลนเซียมาให้ได้โดยเร็วกองทัพเข้าไปประชิดกำแพงเมืองและจากนั้นลอริโกก็ตะโกนบอกคนในเมืองวาเลนเซียว่าเขามาอย่างสันติเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับชาวเมืองศัตรูที่แท้จริงก็คือเบนยูซุฟที่จะนำความตายและความพินาศมาให้และลอริโกก็ได้สั่งยิงใส่เมืองวาเลนเซียแต่สิ่งที่เขายิงเข้าไปในเมืองมันไม่ใช่กระสุนหรือเป็นหินแต่มันเป็นขนมปังจำนวนมากชาวเมืองวาเลนเซียที่กำลังอดอยากรวมถึงทหารบนกำแพงเมืองต่างวิ่งมาแย่งขนมปังกันกินเพราะเจ้าเมืองที่นี่ไม่ได้แจกจ่ายอาหารให้พวกเขาได้กินเลยทำให้พวกเขาจะอดตายกันอยู่แล้วพวกชาวบ้านและทหารยามจึงยอมลอริโกและพวกเขาจะทำการเปิดประตูเมืองให้ทัพของลอริโกเข้ามาในเมืองได้อันคาเดอร์เจ้าเมืองวาเลนเซียได้ทราบข่าวเรื่องนี้เขาก็รีบสั่งให้ทหารวังหลวงออกมาฆ่าประชาชนที่ทรยศเขาแต่ว่าประชาชนกับทหารเฝ้าเมืองที่มีจำนวนมากกว่าก็สามารถจัดการทหารวังหลวงได้แต่ก็ได้ฆ่าอันคาเดอร์เจ้าเมืองวาเลนเซียโดยการโยนตกลงมาจากกำแพงและทัพของลอริโกก็สามารถยึดเมืองวาเลนเซียมาได้ พอยึดเมืองมาได้แล้วพวกติดตามของลอริโกก็บอกกับลอริโกให้แต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์แห่งวาเลนเซียไม่ต้องไปฟังกษัตริย์อัลฟองโซอีกแล้วซึ่งมูตามีนเจ้าเมืองซาลากุซาเป็นผู้มีสิทธิ์ครองวาเลนเซียก็ยินดีที่ให้ลอริโกครองเมืองวาเลนเซียแต่ลอริโกก็บอกว่าเมืองวาเลนเซียจะเป็นกษัตริย์ของอัลฟองโซผู้ที่เป็นกษัตริย์ของเขามูตามินก็รู้สึกเซ็งลอริโกโดนทำขนาดนี้เขายังภักดีอยู่อีกมูตามินก็บอกว่าการกระทำของลอริโกนั้นช่างมีเกียรติแต่น่าเสียดายที่ลอริโกรับใช้คนไร้เกียรติแล้วลอริโกก็ได้ส่งมงกุฎที่เป็นสัญลักษณ์การปกครองเมืองวาเลนเซียให้กับกษัตริย์อัลฟองโซ กษัตริย์อันฟองโซก็แปลกใจว่าทำไมถึงยกเมืองนี้ให้กับเขา เขาจึงถามกับตัวแทนของลอริโก้ไปว่าลอริโก้ต้องการอะไรกันแน่ ตัวแทนบอกว่าลอริโก้ไม่ต้องการสิ่งใด สิ่งนี้มอบให้กับท่าน แล้วตัวแทนก็บอกต่อว่าถึงนายของเขาลอริโก้จะไม่ต้องการสิ่งใด แต่ตัวเขาเองนั้นร้องขอให้กษัตริย์อันฟองโซส่งกำลังไปช่วยลอริโก้ปกครองวาเลนเซีย กษัตริย์อันฟองโซที่ประทับใจในความภักดีของลอริโก้เขาจึงตัดสินใจไปช่วยลอริโก้ในการรบ ส่วนทางด้านเมืองวาเลนเซีย เบนยูซุปก็ได้ยกทัพขึ้นบกพร้อมเตรียมกำลังเพื่อเข้าโจมตีเมืองวาเลนเซีย ซึ่งกองทัพของเบนยูซุปจากแอฟริกาเหนือก็ทยอยขึ้นฝั่งเรื่อยๆลอริโก้จึงตัดสินใจเข้าโจมตีก่อนที่พวกมันจะขึ้นฝั่งกันหมดลอริโก้เปิดประตูเมืองแล้วนำกองกำลังเข้าโจมตีทัพของเบนยูซุปทัพม้าของทั้งสองฝั่งเข้าต่อสู้กันตามมาด้วยทัพทหารเดินเท้าของลอริโก้ที่ตามมาสมทบทัพของลอริโก้สามารถทำลายทัพหน้าของเบนยูซุปได้โดยตอนนี้ลอริโก้พวกเขาเริ่มได้เปรียบอย่างมากแต่เหตุไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อลอริโก้นั้นเขาถูกธนูยิงปักเข้าที่อกบาดเจ็บสาหัสพวกผู้ติดตามที่เห็นอย่างนั้นพวกเขาจึงรีบคุ้มกันลอริโก้กลับมาเข้าเมืองในทันทีพวกทหารที่ได้เห็นลอริโก้ได้รับบาดเจ็บก็เริ่มเสียขวัญทหารต่างตะโกนบอกว่าลอริโก้ได้รับบาดเจ็บและพวกทหารของลอริโก้ก็วิ่งหนีตามลอริโก้กลับมาในเมืองตอนนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดแล้วลอริโก้ถูกนำตัวไปรักษาให้เร็วที่สุดแต่หมอก็บอกว่าบาดแผลที่ถูกยิงนั้นมันเป็นจุดสำคัญไปอย่างมากส่วนทางด้านนอกเมืองเบนยูซุปก็ให้พวกทหารของเขาตะโกนซ้ำๆว่าลอริโก้ได้ตายไปแล้วเพื่อทำให้ทหารของลอริโก้นั้นต้องเสียขวัญที่ต้องสูญเสียผู้นำทัพไปและมันก็ได้ผลจริงๆทหารทุกคนในเมืองวาเลนเซียต่างเสียขวัญไปแล้วคนของลอริโก้พยายามบอกคนในเมืองว่าลอริโก้ยังแข็งแรงดีเขายังไม่ตายแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเพราะทหารหลายนายเห็นว่าลอริโก้ถูกยิงเข้ากลางอกลอริโก้ที่ได้ทราบข่าวเขาไม่อยากให้สงครามในครั้งนี้ต้องมาแพ้เพราะความตายของเขาเขาจึงเดินออกไปทหารและประชาชนและก็บอกไปว่าเขายังแข็งแรงดีและวันพรุ่งนี้เขาจะนำทัพออกไปจัดการศัตรูผู้รุกรานด้วยตัวเองพวกทหารและประชาชนได้ยินลอริโก้พูดแบบนี้ก็มีขวัญกำลังใจกลับมาต่างตะโกนเรียกลอริโก้อย่างกึกก้อง แต่จริงแล้วลอริโก้ก็ไม่ไหวแล้วหมอประเมินแล้วว่าลอริโก้จะมีชีวิตอีกแค่วันเดียวเท่านั้นเขาขอร้องถ้าเขาตายไปให้เอาร่างของเขานั้นออกรบไปกับทุกคนด้วยแล้วกษัตริย์อันฟองโซก็นำทัพมาถึงวาเลนเซียเขาได้ข่าวการบาดเจ็บของลอริโก้เขาจึงรีบเข้ามาดูทันทีกษัตริย์อันฟองโซเขามาคุกเข่าขอโทษลอริโก้ขอโทษเรื่องต่างๆที่เขาเคยทำไม่ดีกับลอริโก้เอาไว้ลอริโก้จึงรีบลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่ากษัตริย์ห้ามคุกเข่าให้กับขุนนางและเขาก็ดีใจที่ได้รบเคียงข้างกษัตริย์ของเขาจากนั้นเขาก็เรียกจีเมนมาบอกว่าเขารักนางและลูกๆอย่างมากและขอให้นางและลูกๆจดจำภาพที่เขาออกรบเคียงข้างกษัตริย์แล้วหลังจากนั้นลอริโก้ก็ได้สิ้นใจไป เช้าวันต่อมากษัตริย์อันฟองโซพร้อมกับทหารก็ตั้งทัพรอวีรบุรุษของพวกเขานำพวกเขาออกไปรบแล้วลอริโกในชุดอัศวินพร้อมรบบนหลังม้าก็ออกมาลอริโกได้ตายไปแล้วแต่ผู้ติดตามของเขานำศพมาใส่ชุดขี่ม้าแล้วก็พาออกมานำทัพตามคำสั่งเสียสุดท้ายของลอริโกโดยการตายในครั้งนี้ทหารไม่มีใครรับรู้ทำให้ทหารของเขานั้นมีขวัญกำลังใจในการต่อสู้เข้าไปอีกพอลอริโกโดนธนูปักกลางอกขนาดนั้นก็ยังรอดมาได้แล้วประตูเมืองก็เปิดออกพวกทหารของเบนยูซุปได้เห็นลอริโกยังไม่ตายก็ต่างพากันตกใจศพของลอริโกขี่ม้าพุ่งเข้าใส่ศัตรูพร้อมทหารกษัตริย์ของอันฟองโซทหารของเบนยูซุปวิ่งหนีกันไม่คิดชีวิตเบนยูซุปพยายามจะห้ามทหารของตนไม่ให้หนีแต่ก็ไม่สำเร็จแล้วก็โดนทหารของลอริโกที่ตามมาฆ่าตายทัพพันธมิตรสามารถขับไล่ผู้ลุกลานปกป้องวาเลนเซียเอาไว้ได้และนั่นคือตำนานของ El cid นักรบผู้ยิ่งใหญ่ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องวีรบุรุษสงครามครูเสดหนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ